เนี่ยเตะขวาเตะซ้าย เอาละครับตอนนี้ พยัคฆ์เหนือพยัคฆ์เหนือมุมแดงเหนือมุมแดงเหนือมุมแดงโอ้ทีมมาลูกนี้ นะครับโอ้โห เห็นไหมครับเนี่ยเตะขวาเตะซ้าย เอาละครับตอนนี้ พยัคฆ์เหนือพยัคฆ์เหนือมุมแดงโอ้ทีมมาลูกนี้ ดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งพยัคฆ์เหนือเตะ เข้าขวาลูกนี้เข้าขวา อยู่ที่มุมขวาเข้า เข้าซ้าย ตอนนี้พยัคฆ์เหนือ ศอกนะครับเตะขวาดาวรุ่งเตะขวาลูกนี้ ตอนนี้ ดาวรุ่งว่าไงครับดาวรุ่งเตะขวา เตะขวาลูกนี้เบียดไปนิดนึง พยัคฆ์เหนือว่าไง ลูกนี้ ทุกคนจ้องกันอยู่กลางเวที เตะขวาประสานแข้งกันลูกนี้ถีบซ้าย ดาวรุ่ง โอ้ลูกนี้พยัคฆ์เหนือเตะขวาออกมา ดาวรุ่งก็ตีครับ พยัคฆ์เหนือเตะขวา เตะขวา ลูกนี้ ดาวรุ่งไว้ครับ เตะขวา เตะขวา หมดยกที่หนึ่ง กติกาก็ โอ้ ยกแรกก็สุดยอดนะครับ มวยคู่นี้ ใจเขาดีนะครับส่วน
แข้งซ้ายล้อถีบเลยถีบเลยบ่ต้องบ่ต้องหวังถีบอย่างเดียว
ดาวรุ่ง พยัคฆ์เหนือนี่ การคอยนะครับตรงนี้โอ้โห เตะขวา อย่าจับเชือกอย่าจับเชือกครับอย่าจับเชือก มวย พยัคฆ์เหนือจ้องอยู่ดาวรุ่งก็จ้องเตะขวา พยัคฆ์เหนือเตะขวาขึ้น ดาวรุ่งเอาคืนไปครับเตะขวาตรงนี้ดาวรุ่งเตะไม่ถึงนะครับ เตะขวา เตะขวา ไล่แล้วครับตอนนี้ดาวรุ่งไล่แล้ว เตะขวาหมัดขวาเตะขวา ดาวรุ่งไล่มา เตะขวา โอ้ไปนิดนึงนะครับ ดาวรุ่งมาครับดาวรุ่งจะจดจ้องเตะขวาวืดไป ขวาต่อยขวา ขวาพยัคฆ์เหนือเตะขวาหมด ยกที่สองนะครับ ทางด้านมุมแดงก็พยัคฆ์เหนือ อ้าวสู้กันต่อยกที่สาม เดิน ดาวรุ่งเดินพยัคฆ์เหนือเตะขวา เตะขวาประสานแข้งเลยเตะขวาประสานแข้งเลยครับตรงนี้ พยัคฆ์เหนือยังยิ้มได้เตะขวาเตะขวาเอาละครับ ดูเอาละครับตอนนี้ อ่า ตอนนี้ เตะขวาพยัคฆ์เหนือดาวรุ่งต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาตีเข้าขวา ยก ลูกนี้เตะขวาต่อยขวาต่อยขวา พยัคฆ์เหนือว่าไงครับตอนนี้ ต่อยขวา ตีเข้าขวา อ่าตอนนี้ ถีบขวาเลยพยัคฆ์เหนือถีบขวาดาวรุ่งเตะขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ฟันศอกตีเข้าเอาละครับตอนนี้มวยคู่นี้ ก็ไม่ออกดาวรุ่งเตะขวาพยัคฆ์เหนือเตะซ้าย
หมดแล้วครับ โอ้โห ถูกเตะทีบเอาไว้ครับอีกขาทัน ทีบ หมดยกที่สี่โอ้โห ได้ลุ้นกันตลอดครับดูต้องยอม
ท้าย มาชมความมันกันต่อ ไม่เป็นไร สุดท้ายนะค เออ ดูครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อยขวา รุ่งนะครับ ต่อยขวา ต่อยขวา ไงครับดาวรุ่ง ตีขวา ตีเข่า ดาวรุ่งตีเข่าพยัคฆ์เหนือตี พยัคฆ์เหนือตีดาวรุ่งตีพยัคฆ์เหนือตีพยัคฆ์เหนือต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยขวา ดาวรุ่ง ตอนนี้พยัคฆ์เหนือก็ไม่คาแล้วนะครับ
แข้งซ้ายแข้ง หมดยกที่ห้า แม่ต้องชมหัวใจครับนี่ครับ น่าจับตามองอีกคนหนึ่งครับคนแพ้เนี่ยดาวรุ่งครับหัวใจมาก่อนเลยครับมีหลายกล้องด้วยครับ วันนี้รุ่นพี่ครับทางด้านของ พยัคฆ์เหนือก็ ชนะไปได้ครับ
แม่ โอ้โห
นะครับ ครูจวบเวียงสาครับ
โอ้โห
ชื่นชมหัวใจ มอบอัดฉีดให้กับดาวรุ่งเป็นจำนวนจำนวนสองร้อยบาทครับขอเสียงตบมือด้วยครับ โอ้นี่หัวใจดีมากครับ
คิด ถ้าคิดถ้าคิดเป็นเงินลาวก็
มา
หลายหมื่นกีบนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้